เอาละครับวันนี้อยู่กับเกมเว็บนะครับ ชื่อเกมว่า Gartic Phone นะครับ ซึ่งเราสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ เป็นเกมแนววาดรูปนะครับ มาคณะเดิมของเราเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาเล่นในโหมดของเลียนแบบ ซึ่งพี่แป้งแนะนำมาอีกที
กระติบโฟน 888
ของเลียนแบบ by พี่แป้ง
<laughs>
<laughs>
บอกงี้เลยเหรอ
ถ้าไม่สนุกไม่โทษพี่แป้ง
<laughs> โคตรเหี้ย
ไม่แล้วเอา
<laughs>
มา
มาอ้าวได้เวลาวาดภาพแล้ว
วาดอะไร
เฮ้ยผม
เขาบอกคืออะไรวะ
ก็ได้
คนแรก
ใช่เหรอ
ก็ได้วาดเหมือนกันมันก็เดี๋ยววาดเลียนแบบทีละคนไง
ได้เวลาวาดภาพแล้วเอ้าแล้วผมได้วาดอะไรอ่ะ
วาดอะไรอ่ะ
วาดอะไรก็ได้แล้วก็ค่อยวาดเลียนแบบไปเรื่อยๆไง
อ๋อแล้วก็เดาใช่ปะ
อ๋อ
ใช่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 
วาดอะไรดีวะพี่
แล้วไปถามกูทำไมล่ะ
วาดไปก่อนพี่วาดไปก่อน
เออ
ไหนถังก็ไม่เห็นมีเลยวะโอ้นี่เจอแล้ว
แบบนี้แล้ว
อืม
แล้วก็
อืม
วาดอะไรที่มันเดาง่ายๆหน่อยนะ
อันนี้ ของพี่นะเราได้ง่ายนะพี่นะ
ใช่ของมึงอ่ะวินได้ข่าวว่าเป็นลูกหลานแวนโกะนี่ <laughs> ใช่ปะ
พี่แรปเปอร์เหรอพี่
<laughs> เออแรปเปอร์อะ
ผมเสร็จละ ผมเสร็จละผมเสร็จละ
รูปอะไรเมดิโรซ่าผมเป็นคนจัดการเองแหละ
โคตรเหี้ย
เมดิโลซา
โมนาลิซาเปล่า
โมนาลิซาว่ะ
เมดิโรซ่าอะไร
วาดเล็กแค่ไหนก็ได้แบบไม่ต้องใหญ่อย่างเงี้ยปะ
อุ้ย
วาดยังไงก็ได้อ่ะแล้วแต่เลยจะ
รูปโคตรสวยอะพี่ผมวาดแบบโคตรแจ่ม ไม่หมายถึงรูปที่พี่วาดเนี่ยสวย
วาดเหี้ยอะไรวะ วาดอะไรวะไอ้สัตว์
เขายังไม่เสร็จรีบเสร็จ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
โคตรสวย เฮ้ยเวลาก็จะหมดแล้วนะดูนะ
เฮ้ย
เอ
มีเวลาจำกัดอยู่นะ
้ย
สวยจั
เอาอะ
ด
น่าสนใจ
เฮ้ยศิลปินต้องลายเซ็นว่ะเฮ้ยอย่าใส่ก็รู้ดิของใครไอ้เหี้ยอย่าใส่
นี่ เออว่ะเขาห้ามให้รู้ใช่ป่ะลบ
เออเขาไม่รู้อย่าใส่
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โคตรสวยของกูโคตรภูมิใจอ่ะจริง
เหลือใคร อะไรมาจากขนาดนั้นวะ
เสร็จสิ้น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 
ๆแม่ง น้ำตากูไหลอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
โห
เฮ้ย
ขอไอวินอันเนี้ย
เย้
โคตร
ยขอจะจำรายละเอียดก่อน
ของใครวะ
คือเราจำไว้ใช่ปะ
อืม
ต้องวาดตามใช่จ้ะเราต้องวาดตาม
เราต้องวาดตามใช่ปะโอเค
อืด
อืมอืม
โอเค ชื่อกูเก็ตแล้ว
แม่งเริ่มแรกมาก็ยากเลย
เราจะมาดูว่าหมูของใครจะเป็นยังไง พี่ย่าแม่งหนักใจสุด
<laughs>
อันนี้ของใครของพี่บินเหรอ
ไอ้สัตว์ไอ้คนอิสลามวาดหมู เหี้ยแม่งใจบาปที่หายเลยเหี้ย
ใครว่าไงเนี่ย พิวให้
พี่คำถามวิกาจูหน้าตาเป็นไงวะผมลืมละ
ปิกาจูอะไรของมึงมึงเห็นเป็นปิกาจูเหรอ
เฮ้ย
เอ้าผมเห็นวิกาจูจริง
เหี้ย
ปิกาจูบ้านมึงเหรอ้
เฮ ย
เอ้าเมื่อกี้ผมเห็นวิกาจู
เป็นปิกาจู
ไม่
มาก
จริงเหรอ
มาอาจจะเห็นคนละรูปกัน
เห็นคนละรูปเหรอ
อ๋อคนละรูป
ใช่ใช่
อ๋อ
เปล่า
ใช่มันเป็นคนละรูปกัน เฮ้ยโคตรไวไอ้เหี้ย
เอาโห
โอ้ย
หมด
อ๋อ
เหี้ยไวเกิน
เวลาแล้วไอ้สัตว์
อ๋ออ๋อ
เย้ย
อ๋อ
กูยังไม่ได้ตัวหมูเลยเหี้ย
เสร็จกูเสร็จกูเสร็จ
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เสร็จแล้วเหมือนกันเสร็จแล้วเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อเฮียเสร็จ
โอ้ย
เฮ้ย
ก็เสร็จวะ
ไอ้เจ้า
ตัวเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยหล่นจัดลงสี
อะไรวะเนี่ยอ๋อโอ
มัน
มั่ว
เคโอเค
จะมาเฉลยทีหลังพี่มันจะมาเฉลยทีห้ลังพี่เราวาดไปก่อนเราจะมาเฉลย
เฮ ย
ว่าก่อนใช่ไหมว่าก่อนแต่ตัวนี้คือยังเป็นภาพต้นแบบที่เราเห็นอยู่ยังไม่ใช่ภาพที่วาดเสร็จ
ทีหลัง ใช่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 
โอเคเฮ้ยรีบหน่อยรีบหน่อยนะไอ้เหี้ยเร็วเกินปิกาจูเหรอเมื่อกี้อ่ะคืออะไรวะ
เออ เวลาน้อยเกินไอ้สัส
ปิกาจูเหรอไอ้เหี้ย
ว่า โคตรบล็อก
เราวาดของเราไปก่อนเราวาดของเราไปก่อน
เฮ้ยโคตรไว
โอ้ยเหี้ยไวเกิน
เฮ้ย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 
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยไวไป
โคตรไว เฮ้ยเสร็จกูเสร็จ อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงว่าอะไรมาเนี่ย
อะไรเนี่ย
เยี่ยหมู
อุ้ย
เหี้ยปิกาจูใครเขามาแต่ตัว
ในขณะที่เราดูรูปมันจับเวลาแล้วพี่ในขณะที่เราดูรูปมันจับเวลาใช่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 
เฮ้ย เอ้าจริงๆเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไวเกิน
นี่อะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์กูวาดมั่วเลยไอ้เหี้ย
ไวไปไวไปไวไป
ปิกาจูปิกาจู
เสร็จไม่รู้อะไรอ่ะกูเสร็จแล้ว
เป็นเหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ย ลงสีแทบไม่ทันอ่ะลงสียังไม่ได้อ่ะ
เสร็จแล้ว
อ้าวโคตรเหมือน
โอ๊ยเสร็ จเรียบร้อย
เอา
นี่
นี่
วินวาด
วินวิน
พี่วินนะพี่วินอันนี้ว่าพี่ว่าอันนี้ของพี่ใช่ไหม
อะไรเนี่ย
อันนี้ของพี่นะ
ผลไม้พี่ผลไม้
เงาะมะนาวส้มไงพี่
อ๋อ
ไปของพี่ย่านะ
เนี่ยให้กูทำยังไงต่อกูก็เจออย่างเงี้ย
ไม่ใช่อันนี้ผมว่าไม่ใช่อันเนี้ย
ไอ้เหี้ยมันกลมหมดเลยว่าเดี๋ยวของผมมันอันนี้นะ
ไม่ เวลามันน้อย
ใช่
ของไอ้แบ็ค
พอมันเหลือถึงกูกูเปลี่ยนไม่ทันแล้วนี่ไง
ไอ้
ไอ้นี่สีสลับกันม่วงไปเลย
มันเหลือถึงกูมันเหลือแค่เนี้ยแล้วกูทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวดูของพี่ไอ้นะ ของพี่ไอ้
เนี่ยมันเหลือแค่เนี้ย
ไอ้เหี้ยวงลีกูหายไป
มันเหลือแค่เนี้ย
ไม่
ไหนวะไอ้เหี้ยวงลีกูอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ดาวน์โหลดด้วย
มาดูต้นแบบของพี่ไอ้พี่ไอ้วาดอะไร
ดูผลงานกูกูวาดโคตรสวยโคตรตั้งใจ
ของพี่ไอ้อ๋อของพี่ไอ้
เฮ้
เย
เย้
นี่
ย
ดีโคตรส
บอกแล้ว
้
วยสวยจัดเฮ้ยสวย
ต่อไป
โคตรสวย
อยู่นะสวยอยู่นะ
เฮ้ยของผม
ปิกาจู
เออ
สวยกว่าของผมสวยกว่าพี่
นี่ กูจำรูปเหี้ยนี่เลยสักกูจำได้
โคตรเหี้ย
ดูผมยังวาดไม่ถึงไหน
แล้วดูออกมาดิ
ไงอะพี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
โคตรเหี้ยเลย
โคตร
จบกัน
ผมว่าของพี่ยาหนักกว่าวะ
ไม่ก็ยังสีนะยังไม่
ไอ้เหี้ยฟันหลอไอ้สัส
โคตรเหี้ยเลย
ปิกาจูฟันหลอ
เนี่ยพิกาจู
พยายามเต็มที่แล้วพี่
ไอ้เหี้ยฟันหลอไอ้สัส
ต่อไปลูกใครอ่ะ
ต่อไปของพี่ยาไงของพี่อ่ะ
ลูกพี่ยาลูกพี่ยา
ย่าลูกย่า
โจทย์ของพี่ยาคืออะไรอ่ะเอามาดูนะอ๋อพี่ยาคือหมูเอาวาดตัวเองนี่หว่า
หมู
เฮ้ย
เอ้ยต้นแบบเอ้ยต้นแบบสวยนะเพราะว่าเวลามันเยอะ
ไม่รู้อะผมวาดตามหมูมันครับอะพี่
ใช่ใช่
เนี่ยผมได้แค่นี้อ่ะ
เหมือนกัน
<laughs> ลงสียังไม่ได้เลยอ่ะไม่ทัน
ลูกหลานแวนโก้
แล้วไม่ลงสีด้วยนะพี่แล้วดูดิมันไม่ลงสีด้วยนะ
พี่
ไม่แต่กูลงให้แต่กูลงให้อันเนี้ย
แล้วพี่ไอ้ลงทันเฉย
ของพี่ไอ เฮ้ยหมูเฮ้ย
เนี่ยกูลงให้
เฮ้ย
สวยสวย
บอกแล้วลงทัน
สวยอยู่ ถึงจะเป็นแค่เส้นก็สวยนะ
<laughs> ไม่อยากให้ดูเลยว่า
เอามึงดิของมึง
<laughs>
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
สาบานด้วยว่ามันคือหมู
หมูไงหมู
ไอ้เหี้ย เอาต่อนะต่อนะของไอ้แบ็คนาทีอะของไอ้
เหมือนไหมของผมเหมือนปะ
เออเหมือนอยู่มีจมูกหมูอยู่
แบ็คน่าจะเป็นโจทย์รถอะ ถ้าจำไม่ผิดอะรถกับไอ้เนี่ยรถกับภูเขา
เฮ้ยรถผม
เย็ดเอาวะ
วาดทันอยู่รถผมวาดทันอยู่
กลัวทันกลัวทัน
ซิ่งวะซิ่งวะ
เฮ้ยแสดงว่าของผมง่ายสุด
นี่เห็นไหมออกมาดีกับ
ดีเอ้ยได้อยู่ก็
เอ๊
ทุกคน
ตรงอยู่นะถือว่าตรงอยู่นะ
ะเอ๊ะเอ๊ะ
GTR
เป็นไงเป็นไงล่ะ
ต่อไป ของพี่ย่า
เฮ้ย ไอ้อันสุดท้ายนี่แหละ
เดี๋ยวกูว่า กูได้ต้นแบบมาจากพี่ย่านั่นแหละไอ้เหี้ย กูได้ต้นแบบมาจากพี่ย่านั่นแหละไอ้เหี้ยนะอีก
ก็เนี่ย
หมดอีก
สักรอบนะ
หมดเลยตลอด
คิดก่อนไหมคิดก่อนไหมคิดก่อน
เออ
เดี๋ยวหา inspire ก่อน inspire ก่อน
จะได้วาดจะได้รู้วาดอะไร
พร้อมยังพี่
ไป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 
พร้อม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 
ผมก็ได้ต้นแบบแล้วเหมือนกันครับ
มันให้เวลาเยอะนะตอนวาดมันให้เวลาเยอะจัดอ่ะ
มา
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ผมว่าสิ่งที่แบบเฟี้ยวเฟี้ยวไอ้เดอะบอย ดีดีบาปก็ให้
<laughs>
ไอ้เหี้ยตาฉลากแปลกๆว่ะ
ใกล้หมดใกล้หมด
ไม่รู้อะได้ละคิดว่าโอเคแล้วล่ะ
ได้แล้วกูอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
<coughs>
ใครยังไม่เสร็จอ่ะย่ามึงเหรอที่นี่
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งโอ้โหกำลัง create
ให้เวลาเขาเต็มที่เขาต้องการเวลาเต็มที่
พี่ก็ดูหน่อย
มึงเป็นลูก
ใจ
เอาไป
หลานแบงโกหรือไงเอารูปไปเฮียเอ้ย
ตัวเอง
สัตว์เอ้ยจะว่ายังไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เนี่ย
เออต้อง
โอเค
ใครได้รูปกูไปกูบอกเลยสุดยอด
เขากัน เฮ้
ไอ้เหี้ย
ที่สุดแล้ว
ย
กูมัวแต่ขำไม่ยังไม่ได้วาดเลยสัส
ไม่
เอ้ย
<laughs>
ว่าเราไม่ต้องพูดนะว่ามันมีรูปอะไรบ้างเราไม่ต้องพูด
เออ
เลย
เหี้ยไม่ทันแน่เลยกูไอ้เหี้ย รายละเอียดเยอะจัด
ไอวินใช้ inspiration เยอะๆหน่อย
อ้าวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออ
ไอ้เหี้ยไม่ทันเลยไอ้เหี้ยกูเสียก่อนแล้วกันเออ
เตี้ย
<laughs>
หู
ไม่ทันว่ะได้แค่นี้อ่ะ
มาไอ้เฮีย เห็น
ลงสีก่อนโอ้โห
กูไม่ทัน
อะไร
อะไรวะน่ะ
อยู่เนี่ยเหี้ยตัวก้าง
กูเตี้ย
โอเค ได้อันนี้
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
น่าจะพอได้
ผมก็ว่าตามที่คนให้ที่เขาให้ผมมาแล้วกัน
คืออะไรวะ
ปุ๊บปุ๊บ
เสร็จละ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโคตรไว
ผม
ไอ้
เสร็จละเสร็จละเสร็จละผมเสร็จละ
ปุ๊บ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 
คืออะไรวะเนี่ยงงกับรูปนี้มากเลย
เชี่ยกูจะวาดยังไงวะไอ้เหี้ยกูวาดไม่เป็นโอ้ยเหี้ยไม่ทันแล้วไอ้สัตว์
เหี้ย โคตรไว
เฮ้ยมันจะเร็วไปเรื่อยพี่ต่อไปภาพใครนะ
โอ้
โอเค
ย
อุ้ย
อะไร
ไม่ทัน
รูปนี้ง่าย
วะ
ไอ้เหี้ย
รูปนี้ง่าย
เหี้ยอะไรวะ
อะไรเนี่ย
โอเคอันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
น่าจะพอได้
เชี่ยอะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรวะ
โอเค
ไอ้เชี่ยอะไรวะ มันคือนี่เหรออ่ะลองดูแล้วกัน
ว่าพี่ดู ไม่รู้ว่าพี่ดูของใครอยู่
อุ้ยไม่ทันไม่ทัน
โอ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จ
ไม่ทัน
เวลา
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ทันไอ้เหี้ยกูเหลือแค่นี้แหละ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ไว้มา
เวลา
ไอ้เหี้ยเอ
เฮ้ย
เวลาโคตร้รีบอ่ะพี่
ยไม่ทันดิอ่ะมันเร็วไป
ผมอยากรู้มากเลยรูปนั้นใครวาดมาให้ผม
รูปไหนพี่
มาดูโลเกตหน่อยสิโลเกตว่ะ
ของผมโจทย์คือนี่เว้ยของผมคือ
เฮ้ยของมันดีของมันดีของมัน
เฮ้ย
สวยสวยนี่สวย
ทำไมโลโก้กันแปลกๆวะ
เออ สตาร์นี่ไง
อ๋อ
สตาร์
สตาร์ดิก
สตาร์ดิก
ปา เย็ดโอ
เฮ้ย
เฮ้ย
้
โอ้
ขาดรายละเอียดว่ะขาดรายละเอียดดีว่ะ
ย เย้
เป็นไงพี่ไอ้โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยว่าเหมือนอยู่ว่าเหมือนปะล่ะ
ไอ้เหี้ยร้านนี้เยอะว่ะร้านนี้เยอะ
เอาว่ะดูผมครับดูผม
เหมือนอยู่
ไอ้คนสุดท้าย
ครับ นี่
โอเคไปต่อนะพี่ไอ้นะทีเนี้ย
ถือว่าได้นะ
แต่กูอยากรู้ว่าใครวาดกูผิดเพี้ยนหรือเปล่าเฮีย
โอ้ย
โอ้โห
นี่ไง
เฮียกูก็ว่าอยู่ไอ้กับก้ามมันคืออะไรอุ้ยของ
มึงเหรอ
โคตรเพี้ยนนะพี่เพี้ยนตั้งแต่ไอเบคแล้วอะ
พี่ไอ้สวย อ่ะไอ้แบ็คไอ้แบ็คแม่งพาเพี้ยนไอ้สัตว์
เนี่ยไอ้แม็กเนี่ยพี่ดูมันพาดิแล้วพี่ดูผม
มือพากูเพี้ยนไปหมดเลยอ่ะ
ต้องวาดยังไง
<laughs> กูเจอรูปนี้เข้าไปกูอึ้งเลยอ่ะ
โคตรเหี้ย
กูเจอรูปนี้มึงดูดิกูไปไม่เป็นเลย
<laughs>
แย่ว่ะ
ดูของพี่ย่านะของพี่ย่าอันนี้ชัวร์ดีอาจารย์แดงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เออ
นี่มันว่าอาจารย์แดงเหรอ
เดี๋ยวอาจารย์แดงผม
ด
กูไม่มี
เนี่ย
ี
เขาความเป็นอาจารย์แดงเลยไอ้เหี้ย
จากไหนผมต่อจากไหน
ขอไอ้แบ็คไปไง
ไอ้ยี่จาแดง
เนี่ย
อาวุธอาจารย์แดงหายว่ะของข้างกาย
ผมนึกว่า
ไป
เนี่ยกูเหลือแค่กูก็กูไม่รู้จะวาดอะไรแล้วไอ้เหี้ย
ไม่กวาด เนี่ยศิลปะของพวกเราได้ดี
คิดไม่ออก
ยื่นรูปต่อไปนี่เด็ดไอ้สัตว์ เด็ดไอ้เหี้ยกูจะวาดยังไงเวลาก็น้อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันได้นะมันวาดมาดีนะ
โอ้โหมันวาดออกมาดีอยู่นะ
ใช่
วาดมา
แล้วทำไม
ใช่
ดีนะ
แล้ว
วาด
น่าจะกู
ผมได้ของใครวะแม่ง
มาดี
น่าจะของกูนั่นแหละกันอ่ะ ไอ้ยังไม่ลงสีไอ้สัตว์
ไม่ใช่
ผม
แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
ได้วาดของ
แล้ว
เหรอ
พี่ไอซ์ผมได้วาดของพี่ไอซ์
ได้ของไอวิน
หูติด
ไอ้วิน
พี่เคยดูของไอวินนะโคตรเหี้ยเลย
ตัวอะ
หัวล้านซะแล้วอ่ะไอ้สัตว์โลนซะแล้วอ่ะ
แล้วลุงไปไหนอะเสื้อลุงผมไหนอะ
ไอ้เหี้ยกูว่าอะไรไอ้เหี้ย กูว่าอะไรพี่ยาวะไอ้เหี้ย
เสื้อลุงผมหายอะ
ไปพี่ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ทำไมเหลือแค่สอง
โคตรเหี้ย
อ๋อรู้แล้ววาดของที่ชอบดีกว่าวาดของที่ทุกคนชอบที่สุด
ว่าของที่ชอบใช่ไหมได้เลย
อ่ะ ใช่รอบนี้เลยวาดของที่ชอบกันเริ่มนะคิดออกแล้วใช่ไหม
ได้เลย
วาดสิ่งที่ชอบโอเคไป แต่ว่าสิ่งที่ชอบมันวาดยากอยู่แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มันใช่จริงๆใช่ป่าวะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่พอรู้อยู่ เอออย่างนี้ดิวะ
ครับพี่วิน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้แหละได้แหละ
โอ้
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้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 
เออจะหมดแล้วเนี่ยว่าเอ้ยโคตรเอาอะ
เฮ้ยได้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 ใส่ละเอียดรายละเอียดนิดนึงเออ
ปุ๊บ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  โอเค
นี่แหละ
นึกว่าอะไร
เสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
อ้ามาไม่ทันช่างแม่งไป
ของที่ชอบนะ
ได้เลย
โจทย์คือของที่ชอบเฮ้ย สวยว่ะรีบโอ้โห
สวยป่ะ
เฮ้ย
เฮียใครจะไปทำได้ขนาดนั้นวะเฮ้ยใครจะไปวาดเป็นวะ
ไอ้เฟิร์ฟ
วาดไปซีเจเลยล่ะ เฮ้ยพี่อาจจะชอบสีที่ผมวาดก็ได้ สีอะไรวะ
โคตร
เครียดเลย
ศิลปะ
โคตรเครียดเลย
คนผิดโอ้ยช่างแม่งเหอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวตัวเป็นอะไรกัน
เฮ้ยโอเค
ไม่เป็น
ไอสัตว์อะไรวะโอ้พอเดาได้พอเดาได้ถ้าทรงนี้
ไร
โอ้ตาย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  ตายแล้วตายแล้วโอ้ย
โอ้ เหมือน โอเค
เฮ้ยอันนี้ว่ะเฮ้ยอันนี้ว่ะ
อันนี้ได้
<laughs>
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ย
ลา
อะไรวะ
โอเค
สิเกโล
สวย
โอ้ยตายตายตาย ไปไม่เป็นอ่ะ
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
เหมือนอยู่แปลว่าไม่เหมือนพี่
โหโคตรไวเฮีย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไวจังอ่ะ
อ่ะเหมือน
ไม่ทัน
กูว่าเหมือน
อันไหนสวยสุดนะ
วินผมว่าได้เป็นปลาย่าง
อ่ะ มาเริ่มจากของผมก่อนแล้วกันไม่พี่มัน
โอเค
คือแซลมอนซาชิมิเว้ย
แถม
แซลมอนเลยอ๋อ
สิ่งที่ผมชอบ แซลมอนซาชิมิ
เออแล้วกูวาดเสริมไปด้วยบอกเลยว่าน่ากิน
เชี่ย
เป็นไงพี่
นี่ไง
เย้มีตะเกียบด้วยว่ะตอนแรกมันกินไม่
เฮ้ยไม่ได้เกี่ยวด้วย
น่ากิน
ได้ไงมัน
เออ
เอ้ยผมก็ถือว่าออกมาดีพี่
มีตะเกียบด้วย
เฮ้ยสวยสวยสวย
ใครขอพี่ย่าไป อะไรอะ
นี่แหละ
อ๋อกลายเป็นทาโก
อะไรอะ
พี่ก็รู้
ยากิไอ้สัส
ไม่ใช่ละ
รอบสุดท้ายเป็นยังไงพี่ก็
กลายเป็น
ไม่ใช่ละ
น่าจะรู้
ทาโกยากิเฉยเลยไอ้เหี้ย
ผมดูแล้วเป็นทาโกยากิก็ไม่รู้
ต่อไป
โอเค
ไอ้เหี้ย
สวย
ปลาย่างหรือเรือดำน้ำครับ
ไอ้เหี้ยปลาอย่างเหลี่ยมไม่สัตว์ ของพี่ไอ้ผมว่าของพี่ไอ้ลูฟี่ไม่งั้นก็ของพี่ย่า
ไม่
เวลา
ไม่ใช่
ผู้หญิง
ลูฟี่
มันน้อยเวลามันน้อย
กูว่าผู้หญิงกูชอบผู้หญิงไงกู
ไม่ว่ะเอ้ยไม่ใช่ว่ะ
โอ้
ว่าผู้หญิง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แล้ววาดโคตรยาก
เอาว่าผู้หญิงไงย่ากูชอบผู้หญิงอ่ะ
ว่าจะมาก
ไอ้เหี้ย
นี่แหละที่ผม
ไอ้เหี้ยกูเสีย
โอ้
บอกว่ามัน
ทรงเพราะพี่ย่าเลยกูว่ากูเสียเพราะพี่ย่าเสียเพราะพี่ย่าไม่พอนะเสียเพราะไอ้แบล็คอีกกูว่าเนี่ยไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
เฉยเลย โคตรเหี้ย โคตรเหี้ย
นี่แหละที่ผมบอกเพิ่มกระดุมให้ด้วยนะ
นี่ไง
โอ้ยโคตรยาก
เดี๋ยวมันคืออะไรกันนี่
ไอ้เหี้ยจากผมแบบ
หมดความสวยเลยสัตว์เหี้ย
ผมเริ่มร่วงไอ้เหี้ยผมเริ่มร่วง
โอ้สวย
ตอนนี้ของพี่ย่าแน่นอนลูฟี่ใช่ป่าวะไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้แม็กคนที่สองชิบหายแล้วคนอื่น
เฮ้ยนี่แหละผมเจอรูปนี้แหละมันเขาโครงไม่เสร็จ
ๆนี่
อืม
เออไม่เสียพี่มันเวลามันเร็วไง
ไม่แต่ก็เหมือนอยู่มันก็พอดูออกอยู่มันก็พอดูออกอยู่
เอสไปไหนอ่ะเอสไปไหน
นี่กูวาดพอดูออกอยู่นี่
ดี
เย้
เออได้อยู่อันเนี้
เย็ด
เย้เราอ่ะพี่ไอ้แบบ
ยพอดูออก
พี่ไอ MVP
แก่ว่ะ
เออ
อ่ะกูว่า เอ้ยแบ็คมันวาด
อุ้ยวาด
เฮ้ย
สวยนะ
เฮ้ยมึงสวย
อุ้ย
วาด
สวย
อุ้ยแม็กมัน
สวยนะวาด
สวย
วาดสวยจังวะ
สวยนะ
สวย
เฮ้ยผมจะวาดขาแล้ววาดไม่ทัน
อุ้ยแต่ว่าคนที่ผมได้ก็สวยนะพี่ไอ้แน่เลย
ใช่เหรอ
ดี
ใช่
ลูฟี่
เฮ้ยไอเด็กที่ไหนวะเนี่ย
แบบ ลูฟี่ผสมการละ
น่าจะได้ของกูนี่แหละเออไม่มีหมวกด้วยไอ้สัตว์
ปอนอ่ะ
สวย
สวย
เดี๋ยวสวยรู้แล้วว่ามันเพราะไข่
ยางยืดไงยาง
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอเลี่ยน
ทำไมแขนขาจะมา
ยืดยืดไงยืดยืดยืด
ไอ้เหี้ยเกียร์แปดเกียร์แปดอ่ะครับเป็นไงบ้างกับ Gartic Phone นะครับใครที่อยากให้เราเล่นโหมดอื่นก็สามารถคอมเมนต์ไปข้างล่างนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโหมดแต่ละโหมดมันเป็นยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์อธิบายไว้ข้างล่างหน่อยเดี๋ยวรอบหน้าผมจะไปเล่นโหมดอื่นนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ